สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับ ก็มาตามนะครับ ให้มาดูเครื่องให้หน่อยนะครับ ก็ก็บอกว่า ติดอยู่ดีๆนะครับ แล้วมันก็ดังบึ้บแล้วเราก็ควันขาวนะครับ ก็เดี๋ยว จะให้ดูอาการนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ อ่ะพอได้ลองหมุนดูป่ะ จะเล็งหน่อย ค่อยๆควงดูก่อนว่าปั๊มมันออดดีไหม เบาหน่อยเบาหน่อย นะครับฟังเสียงปั๊มนะครับ อ่ะลองติดดิ อ่านี่นะครับอาการ อาการมันจะประมาณนี้นะครับก็ ผมใช้น้ำมันล่อไปแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ไม่ติดนะครับเออมันเป็นอาการที่แปลกมากนะครับ ออดดีนะครับแรงอัดก็ดีนะครับหมุนนี่ไม่หมุนข้ามรอบไม่ไหวนะครับนี่นะครับ อัดลมดีนะครับทุกอย่างดีหมด แต่ไม่ติดนะครับน้ำในท่อก็ไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าเกิดหลายคนเคยเจออาการแบบนี้ก็ เพ่งเล็งไปที่น้ำมันก่อนเลยนะครับ ว่าน้ำมันมันอ่ามีปัญหามีน้ำอะไรปนหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อ่าเพื่อนสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าน้ำนะครับมันจะมาเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โหเต็มเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหน้ำทั้งนั้น น้ำเข้ามันก็ออดนะครับเครื่องนะครับ แต่นะครับมันจะไม่ติดนะครับ เพราะมันเผาไหม้ไม่ได้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับให้สังเกตที่กล่องดูนะครับนี่นะครับ เอาไงดีวะถ่ายได้ไหม นะครับถ่ายเดี๋ยวผมจะล้างไส้กรองนะครับเพราะว่าก๊อกมันยังใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ระวังแตกนะ สายขาดมาก นั่นนะ พอเรียบร้อยไปแล้วสายแตกอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยเปิดตรงนี้ เอา หล่นไปแล้ว ทำไมกระทิ้งไปเลยวะ น้ำมันอ่ะ จะดูดใส่ก็ดูดไหม สายแตกไปแล้วเราทำไงที่เนี่ย
ยาว
อ่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะลองมาเปลี่ยนอ่าน้ำมันให้ดูนี่นะครับเต็มปั๊มเลยนะครับนี่นะครับ อ่ะนะครับก็วิธีที่ว่าจะออกในปั๊มก็คือเดี๋ยวต้องถอดแบตฉีดออกก่อนนะครับ แล้วก็ขันวาล์วปั๊มนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำมันมันออกนะครับ มาโอเคนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะครับนี่นะครับ ออกมาแล้ว น้ำล้วนๆนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ สายอะไรตัดให้ใหม่หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวอ่ะลองเติมดู นะครับเดี๋ยวลองติดดูใหม่นะครับ
นี่นะ
อืม
ลำนี่นะ
อันนี้ซื้อเข้ามาใช่ไหมเนี่ยน้ำมันเนี่ย
ซื้อมาใหม่ยำเลยเนี่ย
อ่า
เอาก็เตี้ยมันลืมดูว่ามัน
เออหรือ ไม่หรือช่วงนี้รา ราคาน้ำมันมันแพงเลยต้องเอาน้ำผสมหน่อย <laughs> อ่าน้ำมันสี่ส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับเดี๋ยวนี้ดูแล้วจะเยอะน้ำนะครับไม่รู้ว่ามันเข้าถังได้ป่ะหรือมันหรือมันจะเป็นก้นถังที่เรา
เออ ไม่รู้ว่าที่เนี่ย
เอ๊ะพูดถึงแล้วก้นถังมันมันอยู่ตากแดดเหรอ
แต่แต่เราเอาไว้เนี่ยมันก็ตากแดดตากฝนอยู่นะ
อ๋อไม่ที่ถังใหญ่เราอะสองร้อยลิตรอะ
เออ
มันอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบ้าน
โดนน้ำโดนโดนฝนไหม
โดนมา
โอ้โหถ้าโดนน่าจะเข้าได้นะแต่ก็ เผื่อต้องไปถ่ายใหม่นะ มาก่อนว่า ยังไม่ได้ขายยังไม่ขันเลย เบอร์สิบเจ็ดมา ขันในตูด ตูดเบอร์สิบเจ็ด นู่นนู่นตัวบนตัวบนตัวบนอ่า ลองดิจะติดไหม โอ้ยโอ้ย อ่ะ อ่ะประกอบไปหน่อย เอาหมุนไว้ก็มาถ่ายหน่อย ดูด้วยนะดูในกล้องอย่ามือบัง อ่ะเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องไล่น้ำมันไว้ก่อนนะครับ ต้องไล่น้ำออกให้หมดก่อนนะครับ ลองก่อน ติดเปล่าเนี่ย โอ้ ยังยังนะครับ น้ำยังไม่หมด ดูแล้วต้องรออีกหลายเหนื่อย หาแล้ว โอ้ย อ่ะนะครับ ก็ เล่นแล้วเหนื่อยเลยนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องก็ปกตินะครับเร่งปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้คือว่าดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเรามารู้ทันซะก่อนนะครับว่าน้ำมันมีนะครับ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆนะครับลูกปั๊มอาจจะพังได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับ
ยังยัง อ่าอ่า
อ่านี่นะครับน้ำอ่า
ทำไมเขาบอกแต่ไปเสีย
นิ่มนะครับยังยังนิ่มดีนะครับเดินเบาได้นะครับ อ่าปกติแล้วนะครับควันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะดับก่อนนะครับ อ่ะพอพอลองนี่ติดไหมเอาเอาคนกำลังไม่ค่อยดีลองดูก่อนนะครับ อ่าลองดูนี่ว่าจะติดง่ายไหม อ่าโอเคนะครับ อ่ะประกอบ ถือว่า เสร็จแล้วนะครับ ขนาดผมเอาน้ำมันในกองล่อไปมันยังไม่ติดเลยนะครับขนาดมีน้ำโอ้โหอย่างสเหนื่อยเลย อ่าเดี๋ยวก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้สูบน้ำเลยไหมลุง
เดี๋ยวสูบเลยอัดเลย
โอ้ อ่าเดี๋ยวดูนะครับตอนสูบน้ำนะครับ มีน็อตอยู่ในตัวหนึ่ง
ลามไปพานเลยเนาะ
อ่านะครับ อันนี้ อ่านะครับ เดี๋ยวจะสูบน้ำเข้านานะครับเพราะว่าน้ำมันมันเริ่มมาแล้วนะครับ ที่อื่นเริ่มท่วม <laughs> นี่เริ่มมานะครับ ได้ไหมอู้ นะ
อาการของเครื่องไม่ได้เครื่องเสียเลยดูแล้ว
อืมก็ยังว่าเอ๊ะมันหมุนมันก็ออด
ก็มัน
ออด
มัน ควันขาวนะควันขาวบุ๊บออกมาดับเลย
อ่าใช่เพราะมันเป็นน้ำไงน้ำควันขาวเป็นน้ำ
เออ ควันขาวออกมาบุ๊บดับ
ติดมันมั่งว่าล่ะเจ้าพลังในตัวที่ทำไป
ติดติดติด
อ๋อยังปกติดี
อ่าอ่ายังไม่ทำอะไรเลย ตายเลยถ้าอยู่เฉยแล้วก็
<laughs> เอออยู่เฉยก็พังไง <laughs> อ่า
อยู่เฉยพอแต่นานก็ลองไปที
อ่าอ่ายังติดง่ายดี
ง่าย
พอล็อกเบอร์สิบ หมุน บักตายไหม อ่ะ
แต่ว่าแล้วมันน้ำมัน
พอไหมครึ่งถัง
โอ้ หาถังมันเท่าไรมันเนี่ย
เป็นจิ๊บ
ถังก็ถังที่เป็นลิตรเอง
ว่า
อืม <laughs> ไปก็ไม่ได้เป็นหมูแล้วไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะเล่งหน่อยนึงนะครับ อ่าไปแล้ว เอาฝาหม้อน้ำไม่ไม่มีเหรอไม่ต้องปิด
มีมี
อ๋อถ้าปิดเลยก็ได้
เราคอยปิดไว้ใช่ป่ะ
ปิดไปเลย
เรากลัวเวลาอีตอนเราเปิดเรา
อ๋อ
เราเปิดใส่น้ำมันบึ้บ
อ๋อมันแห้งบ่อยไงหรือไม่กินนะหรือก็กันไว้เฉย
ไม่เสียแต่เราก็กลัว
อ๋ออ่า
เข็ดตั้งไอ้ตอนที่ยังเทือกอ่ะ
อ๋ออ่าเดี๋ยวเรือมันร้อนอ่ะ
พอเปิดปุ๊บโอ้โห
เออเอาธรรมดาเครื่องเล็กอ่ะ อ่านะครับนี่ไม่ต้องเร่งเยอะเลยนะครับนี่นะครับน้ำออกดีครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะอัพ อยากจะโม อยากจะแปลงแบบไหนก็ โทรมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ